ข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม
604ห้วยบกแดงเป็น
ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงครับ
ไป 604
มีอุบัติเหตุนะครับบนถนน วังตะผินมุ่งหน้าสะพาน4นะครับจุดเกิดเหตุนะครับ
04แล้วเปิดเสียงได้ว40เจอสารใจหมู่แล้วได้เนี่ย
ซอย6 เหมราชนะครับผม นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงออกตรวจสอบอยู่นะครับพร้อมพยาบาลคันที่
ให้
8นะครับพลขับ565นะครับ ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับผม
ครับ ลงไป 64 45ไป64เรียกมาตัวเดิมไว้มาได้เลยเปลี่ยน
นะครับในจุดเกิดเหตุนะครับซอย6เหมราชนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม เป็นรถจักรยานยนต์กับรถยนต์กระบะนะครับ เบื้องต้นรับแจ้งว่าผู้ประสบเหตุไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับ พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางให้กับรถกู้ชีพด้วยนะครับผมให้กับอาสากู้ภัยปลวกแดงรถนพยาบาลเขต
ยาแต่ว่า44ว 44ไฟ6เหมราชไฟบกแดงเปลี่ยน
นะครับ รีบเดินทางไปที่เกิดเหตุณเวลานี้นะครับผม
ต้นหัวใจเงินว40รถกระบะถูกต้อง
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บอาการหนักนะครับผมไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับ
ขอข้อความเนี่ย
เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผมหลีกเลี่ยงเส้นทางนิดนึงนะครับพี่น้องประชาชนให้สังเกตแสงไฟนะครับสัญญาณไซเรน นะครับ
630เปลี่ยน
ต้นที่เห็นนะมีรถกระบะก็ จักรยาน40
ขอแบบข้อความเป็นนะคะสูงเจ้าที่
ผู้ประสบเหตุนะครับไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับ
หมาย ว13หาได้มายังเปลี่ยน
เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบเหตุได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ
ใจฮอได้การที่อะไรเปลี่ยน
ซอย 6 เหมราชนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นะครับจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ซอย6 เหมราชนะครับผม
เอาข้อความเปลี่ยนที่หมายว่าตัวร้อยวันเลยเปลี่ยน
เสียงมันแหลมจังวะไอ้เนี่ย
ไฟ64ไฟบกแดงเปลี่ยน
ตอนนี้เราถึงโค้งคาวาแล้วนะครับ
ไฟ64 ไว้ถึงรถแล้วยังเปลี่ยน
มุ่งหน้าสู่ซอย 6เหมราชนะครับ
เอาแบบข้อความเปลี่ยน
เป็นอุบัติเหตุนะครับซอย6เหมราชนะครับต้นนะครับจักรยานยนต์กับรถยนต์กระบะนะครับผมผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับหนึ่งรายในจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ พี่น้องประชาชนชะลอความเร็วหรือหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับให้กับรถพยาบาลรถกู้ชีพด้วยนะครับผม
ไปวันเปลี่ยน
รีบเดินทางนะครับ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุณเวลานี้นะครับผม
ไปวัน ว21จากรพปกแดงว25ว40เจ้าหน้าที่ไฟ6เขมราช ไฟบกแดง2151 2157
นะครับ มีอุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางนิดนึงนะครับผมก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับผม
632 เนี่ย
เบื้องต้นขอรถคอกยกรถกระบะกับ จักรยานยนต์จะเปลี่ยน
ที่หมายว่า06เจ้าที่คู่เปลี่ยน
นี่ครับตอนนี้ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผม
30ต้องเดินถามที่ว่ารถกระบะสองคันหรือว่ายังไงน่ะลองดูที่ไหนที่ว่าไปไปมามา
ผู้ประสบเหตุอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ ระวังนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม
รถพยาบาลคันที่8ว10ที่เกิดเหตุ
กูยังไม่ได้ขึ้นเลย
ดูเลยสด นะครับ ตอนนี้ถึงที่เกิดเหตุแล้วครับผมพยาบาลคันที่8พร้อมด้วยพลขับ565นะครับ อ้นโทรศัพท์มานะครับในที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บอาการหนักนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บนะครับอ้นเพิ่มแสงหน่อยดิ แสง เบื่อที่หาย นะครับผู้บาดเจ็บตอนนี้อาการหนักในจุดเกิดเหตุนะครับผม เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ เป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์นะครับกับรถยนต์กระบะนะครับในจุดเกิดเหตุนะครับผม นะครับ กำลังเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นพลเมืองดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบเหตุนะครับผมได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ขณะนี้นะครับกำลังทำการกระตุ้นในที่เกิดเหตุนะครับผม นะครับเป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์กระบะนะครับบนถนนซอย 6เหมราชนะครับผมตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบเหตุเป็นชายหรือหญิงพี่
ใช่ครับผู้ชาย
ชายเนาะรถเขาคันไหน
นี่ครับด้านรถกระบะฝั่งนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะโอเคครับพี่ขอบคุณครับนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้ประสบเหตุ
คนขับน่าจะหนีนะครับ
รถกระบะคันไหนพี่
นู่นครับคนขับคุยกับผมอยู่แล้วน่าจะหนีแล้วล่ะ
หายเลย โอเคครับพี่ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเร่งนะครับช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับ บนซอย 6เหมราชนะครับผมตำบล ปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเป็นกำลังใจให้พี่ผู้ชายด้วยนายสวัสดีครับ นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวร30นะครับสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงนะครับเดินทางถึงที่เกิดเหตุนะครับ เข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับผมนี่ครับก่อนถึงซอย 6เหมราชนะครับผมระมัดระวังนิดนึงนะครับก่อนถึงซอย 6เหมราช ผู้บาดเจ็บนะครับอาการหนักในจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่ผู้ชายได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึงนะครับผมให้สังเกตแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับกีดขวางเส้นทางการจราจร1ช่องทางนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจะรอความเร็วนิดนึงก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับผมตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บอาการหนักในจุดเกิดเหตุไม่รู้สึกตัวนะครับ1ราย เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ณเวลานี้นะครับผม ใครเป็นญาติก็ติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงด่วนนะครับผมเป็นชาย1รายนะครับบาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยนะครับอย่างมากที่สุดนะครับ ครับ เป็นจักรยานยนต์นะครับกับรถยนต์กระบะนะครับผม นะครับจากรถยนต์กระบะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบให้นะครับพี่น้องประชาชนระมัดระวังนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม นะครับ ทะเบียนนะครับทะเบียนรถจักรยานยนต์รอสักครู่เดี๋ยวเราบอกให้นะครับผม2กไก่ดอเด็กระยอง6067นะครับทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับ2กไก่ดอเด็กระยอง6067ครับผมผู้ประสบเหตุนะครับเป็นชาย1ราย นะครับอาการหนักในจุดเกิดเหตุณเวลานี้นะครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม น้องประชาชนก็ระมัดระวังนะครับในการใช้รถใช้ถนนณเวลานี้นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม เบื้องต้นเป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์กระบะนะครับ เรื่องนี้นะ โอ้ นี่ครับ ก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับผมก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับ จักรยานยนต์ นะครับกับรถยนต์กระบะผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุเป็นชาย1รายนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือณเวลานี้นะครับรถยนต์กระบะตกไปข้างทางตรงนู้นนะครับผม นี่ครับเจ้าหน้าที่นะเข้าตรวจสอบในเวลานี้นะครับเป็นรถยนต์กระบะฟอร์ดนะครับผม รถยนต์กระบะฟอร์ดนะครับ กไก่ลอลิง7418ระยองกไก่ลอลิง7418ระยองนะครับผม นะครับ ตอนนี้โรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ รถโรงพยาบาลปลวกแดงกำลังเดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับผมหลีกเลี่ยงเส้นทางให้กับรถกู้ชีพด้วยนะครับผมณเวลานี้ นะครับผู้ประสบเหตุ อาการหนักในจุดเกิดเหตุนะครับผมเป็นชายหนึ่งรายนะครับขับขี่จักรยานยนต์มานะครับประสบอุบัติเหตุนะครับกับรถยนต์กระบะ สวัสดีครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับผม กระตุ้นนะครับผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ผู้ชายนะครับได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ คุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผม นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้พี่ผู้ชายนั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดณเวลานี้นะครับผมนะครับเป็นอุบัติเหตุบนถนนนะครับวังตะผินมุ่งหน้าสะพาน4นะครับก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับผมเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับ พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ณเวลานี้นะครับผม นี่ครับเป็นอุบัติเหตุ นะครับจักรยานยนต์นะครับกับรถยนต์กระบะ นะครับผู้บาดเจ็บอาการหนักในจุดเกิดเหตุนะครับผมไม่รู้สึกตัวนะครับเจ้าหน้าที่กำลังเข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับและจะรีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับพี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึง ให้สังเกตแสงไฟวาบๆของเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับผม เบื้องต้นนั้นเป็นรถจักรยานยนต์นะครับกับรถยนต์กระบะ บาดเจ็บอาการหนักในจุดเกิดเหตุนะครับไม่รู้สึกตัวหนึ่งรายนะครับผม ก็ขอให้ได้รับความปลอดภัยนู่นครับอยู่ตรงข้างหน้าเลย นะครับขอให้พี่ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผมนะครับขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับผู้ประสบเหตุได้รับความปลอดภัย นะครับอย่างมากที่สุดด้วยนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอ แสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัว นะครับของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับผม เบื้องต้นนั้น ยืนยันจากคุณหมอแล้วนะครับผม นะผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุเป็นชายหนึ่งรายนะครับผม ก็ขอให้พี่ไปสู่สุคติขอให้พี่ไปสู่สวงสวรรค์นะครับผม นะครับขอแสดงความเสียใจกับญาติกับครอบครัวของผู้ประสบเหตุด้วยนะครับผม นะครับเบื้องต้นยืนยันนะครับจากคุณหมอโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับผม ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เรียนอายุ34 ปีแต่ว่าไม่รู้ชื่อจริงหรือเปล่า
พงพันธ์ พ
เราไม่มีบัตรเนาะ
งพันธ์
พงพันธ์จงเรียน
จงเรียน
ไม่รู้ชื่อคนจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นะครับ
มันไม่มีอะไรคือ
ชื่อนายพงพันธ์จงเรียนนะครับ ทำงานอยู่บริษัทออโต้แอเรียนนะครับผม นะครับเป็นชายหนึ่งรายนะครับชื่อนายพงพันธ์ แอเรียนนะครับผม ใช่ไหม ชื่อพงพันธ์อะไรนะ
โอ้โหตกใจหมดเลยตกใจ
นะครับชื่อนายพงพันธ์นะครับผม นะครับผู้ประสบเหตุชื่อนายพงพันธ์เอเรียนนะครับผมตอนนี้นะครับยืนยันจาก เจ้าหน้าที่นะครับ คุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงนะผู้บาดเจ็บนะครับไม่มีชีพจรนะครับ ในจุดเกิดเหตุนะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัว นะครับกับครอบครัวของผู้ประสบเหตุนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวนะครับผมในจุดเกิดเหตุ นะครับเป็นชายหนึ่งรายทำงานอยู่บริษัทฟอร์ดนะครับผมออโต้อิเลียนะครับผม นายพงพันธ์นะครับ ขับขี่จักรยานยนต์นะครับผมทะเบียน2กไก่ดอเด็กระยอง6067 2กไก่ดอเด็กระยอง6067ครับผม
ก็หลังเขาได้
นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูรถ จักรยานยนต์นะครับผม ตอนนี้ผู้ประสบเหตุนะครับเป็นชายหนึ่งรายชื่อนายพงพันธ์นะครับผม นะครับชื่อนายพงพันธ์นะครับยืนยันนะครับ ไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับผมแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพัดนิวระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงคุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับร้อยเวร30สถานีตำรวจภูธรปลวกแดง นะครับขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผู้ประสบเหตุนะครับเป็นชายหนึ่งราย นะครับไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุยืนยันจากคุณหมอแล้วนะครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่
คนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตครับ คนขับมอเตอร์ไซค์ ขับเจ๊เป็นญาติใคร เจ้าของรถเนี่ย
ใครเป็นคนขี่มานี่ โซเฟอร์ไปไหนครับเนี่ย
ลืมไปแล้วค่ะก็ไม่อยู่
แล้วรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนใต้ท้องเหรอ
ข้างๆ นะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราเข้าตรวจสอบให้เวลานี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวดูรถจักรยานยนต์นะครับผม นู่นครับ พี่มานี่ พี่เอาไฟฉายที่ตูดผมนะส่องหน่อย พี่เอาไฟฉายที่ตูดผมเปิดไฟฉายผมหน่อย
พี่ลองไปดูเผื่อพี่รู้จักอ่ะ
นี่ พี่เปิดส่องมาทางนี้ผมหน่อย
พนักงานเขาไอเอทีด้วย
เปิดส่อง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ
เดี๋ยวจะได้ติดต่อญาติให้เขาหน่อยไปพี่ไปดูหน่อยครับพี่เป็นญาติคนนี้ใช่ไหม พี่ไปดูเขาหน่อยครับไปขอเปิดดูเลยบอกว่าพนักงานบอกว่าเป็น
นี่ครับจักรยานยนต์คันนี้นะครับผมจักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรพี่นะ ดูที่พี่ เข้าไปดูเลยเข้าไปดูเลย นะครับจักรยานยนต์
นี่ดูยี่ห้อนี่ฮอนด้าอะไรเนี่ย
เวสป้าหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เวฟป้า
C G อะไรนะ
CENG
CENG นะครับผมจักรยานยนต์ยามาฮ่านะฮอนด้านะครับผมนะครับสีขาว
เป็นพนักงานใน AT นะ
เป็นพนักงาน AAT นะครับผมยืนยันในที่เกิดเหตุนะครับผม นะครับ ไม่รู้สึกตัวในที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้ยืนยันจากคุณหมอแล้วนะครับใครเป็นญาติชื่อนายอะไรนะพงอะไร
ตรงอะไรไม่รู้
นะครับชื่อนายพงอะไรสักอย่างครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผู้บาดเจ็บไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุยืนยันแล้วนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจเอาเหน็บใส่กระเป๋าผมเลย ปิดไฟให้ผมด้วยปิดด้วยพี่ นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับครอบครัวของ ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับผมนี่ครับ บนถนนเส้นวังตะผินมุ่งหน้าสะพาน4นะครับผมจุดเกิดเหตุนั้นนะครับก่อนถึงซอย6นะครับก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับ ก่อนถึงซอย6เหมราชนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุนะครับยืนยันแล้วนะครับผู้ประสบเหตุนะครับ ไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุนะครับคุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับผม ก็ขอให้พี่ไปสู่สุคติ ขอพี่ไปสู่สวงสวรรค์นะครับผม เบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับชื่อนายอะไร
โรงเรียน
นะครับชื่อนายพงพันธ์จงเรียนนะครับผมใครเป็นญาติติดต่อที่โรงพยาบาลปลวกแดงด่วนนะครับชื่อนายพงพันธ์จงเรียนนะครับผม
ไปเบื้องต้นเดี๋ยวให้521เคลื่อนย้ายไป
ครับไม่เป็นไรครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่เราก็ช่วยเหลือเต็มที่นะครับผม นะครับสู่ความสามารถนะครับผมณเวลานี้นะครับ ก็ขอให้พี่